สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับในวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 กับผมรณกร เอี่ยมคำชัย และทีมข่าว BoonNews นะครับ และในวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้หลากหลายช่องทางทีเดียวครับเริ่มต้นนะครับที่โซเชียลมีเดียสามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage คือ BoonNews ครับ YouTube Channel นะครับพิมพ์คำว่าข่าว BoonNews โดยจะมีการสตรีมมิ่งนะครับออกอากาศในเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ออกอากาศผ่านทางสถานี TBN ครับเวลา 17 นาฬิกา รับชมทบทวนย้อนหลังได้ที่ zoom072.com ในเวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีตามเวลาประเทศไทยเช่นเดียวกันครับ และก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมรับฟังข่าวสารงานบุญนะครับเช่นเคยจะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่มาฝากพวกเราทุกท่านเช่นเคยครับ หลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับท่านเคยได้กล่าวไว้ว่าดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท เราต้องประกอบเหตุให้ครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งทานศีลภาวนา อดีตที่ผิดพลาดก็ให้ดีดทิ้งไปลืมไปให้หมด ปัจจุบันก็หมั่นฝึกฝนอบรมใจสั่งสมบุญบารมีทั้งทานศีลภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทและมีคุณค่า ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับให้ไว้นะเมื่อวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2546 ครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับที่จะนำมาซึ่งความปลื้มปิติใจทบทวนบุญกันครับที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 2,000 กว่าวัดทั่วประเทศปีที่ 22 พิธีถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ 323 วัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่ 18 ครั้งที่ 159 และพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ปีที่ 15 ครั้งที่ 124 นะครับเนื่องในวันสมาธิโลกนั่นเองครับ ภาพอันเป็นทัศนานุตริยะนะครับงานบุญพิธีอันยิ่งใหญ่ได้บังเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อวันสมาธิโลกที่ผ่านมา โดยได้จัดนะครับขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 โดยวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์ทั่วทั้งสังฆมณฑลมาเป็นเนื้อนาบุญในพิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 2,000 กว่าวัดทั่วประเทศปีที่ 22 พิธีถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ 323 วัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่ 18 ครั้งที่ 159 โดยเครื่องไทยธรรมนะครับได้จัดเรียงอย่างประณีตอย่างงดงามท่ามกลางความเป็นระเบียบนะครับตามหลักความดีสากล โดยการสนับสนุนของคณะท่านเจ้าภาพผู้มีดวงบุญนะครับแล้วก็ดวงปัญญาที่สว่างไสวได้บริจาคทรัพย์เพื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่งานพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังจะได้เป็นอริยทรัพย์ติดตามตัวไปข้ามภพข้ามชาติด้วย ภายในงานครับได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตาชีโวนะครับนำคณะสงฆ์และคณะท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยสาธุชนถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 2,000 กว่าวัดทั่วประเทศ อีกทั้งยังมีการถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 323 วัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย โดยพุทธบุตรทุกรูปนะครับโดยเฉพาะใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นผู้หยัดสู้เป็นวีรบุรุษแห่งกองทัพธรรมได้เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการรักษาพระพุทธศาสนาใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เราได้เห็นภาพของการรวมพลังกันของพุทธบริษัทนะครับที่มีเจตจำนงตั้งมั่นร่วมกันปกป้องพระพุทธศาสนาให้รอดพ้นจากเหตุการณ์ความไม่สงบทั้งปวง ตลอดจนช่วยกันฟื้นฟูและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทย แล้วก็รวมไปถึงในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย การเดินทางมาเยือนวัดพระธรรมกายในครั้งนี้นะครับนอกจากแต่ละรูปจะประทับใจแล้วยังรู้สึกขอบพระคุณนะครับในวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายเป็นอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสส่งความช่วยเหลือไปอย่างตลอดต่อเนื่องถึง 18 ปีแล้ว วันนี้ครับเราก็จะมีบทสัมภาษณ์นะครับของผู้แทนคณะสงฆ์จากพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ความปลื้มปีติใจของท่านจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
ก็รู้สึกว่ายินดีนะปลาบปลื้มปิติมากๆเพราะเนื่องจากว่าบรรดาญาติโยมเนี่ย มีเป็นจำนวนมากที่ได้มาร่วมกัน เพราะการมาร่วมกันนี้ก็โดยอาศัยว่า หลวงพ่อธรรมชโยเนี่ย ได้ให้ความอุปถัมภ์บำรุงอยู่ใน3จังหวัดภาคใต้แล้วก็4ทั้งจังหวัดสงขลา อีกส่วนหนึ่ง ที่ท่านให้ความอุปถัมภ์บำรุง ให้ทุนอยู่ตลอดทุกเวลา ให้พระศาสนาของเรานี่ได้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป แล้วก็ทำให้พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ก็ต้องขอขอบพระเดชพระคุณขอบคุณพระเดชพระคุณอย่างมากๆที่หลวงพ่อไม่ได้ลืม พระภิกษุตลอดถึงข้าราชการ ที่เป็นชาวพุทธในภาคใต้ ได้ให้ความอุปถัมภ์มาตลอดเป็นเวลาหลายปี ตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมาจนกระทั่งบัดนี้ ท่านก็ได้ให้ความอุปถัมภ์มาตลอด เพราะฉะนั้นก็ขอขอบอกขอบใจขอบคุณบรรดาญาติโยมกัลยาณมิตร ที่ได้มาร่วมกันทำหน้าที่เพื่อพระพุทธศาสนา เพื่อความรุ่งเรือง ของพระพุทธศาสนาต่อไปในภายภาคหน้า ก็แน่นอนที่สุดถ้าหากว่าไม่มีผู้ให้การอุปถัมภ์นั้น แน่นอนข้าราชการก็ทำให้จิตใจเนี่ยมันตกต่ำ ไม่สามารถที่จะดำรงในการปฏิบัติหน้าที่นี้อยู่ได้ นี่ก็เรียกว่าเป็นโอกาสที่ทำให้ข้าราชการในภาคใต้มีกำลังใจทั้งพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในภาคใต้ด้วย ก็เรียกว่าขอบคุณมากๆ
วันนี้นะครับที่ได้รับถวายไทยธรรมวันนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นบุญที่ใหญ่นะครับ ที่มี พระภิกษุทั้งประเทศมารวมกันถึง 2,000 วัดใช่ไหมครับ แล้วก็พระของภาคใต้นะครับ ก็มีความยินดีครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับผมครับเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่มาก ของประเทศเลยนะครับ ได้มีความภูมิใจมากครับ ที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ครับ ผมคิดว่าโครงการนี้น่าจะมีไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปัญหาก็ยังไม่จบไม่ง่ายนะครับ ในภาคใต้ตอนนี้คือบางที่เนี่ยไม่สามารถออกไปรับบิณฑบาตได้ ไม่สามารถทำกิจกรรมของคณะสงฆ์ได้นะครับ ก็เป็นโครงการที่ดีครับที่อยากให้หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อมีความคิดที่แบบ กว้างก้าวไกลนะครับ ที่ได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาครับ ถือว่าได้ช่วยพระภิกษุแต่ชายแดนภาคใต้ได้มากเลยครับ
ในสถานะที่ว่าทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้4อำเภอคณะสงฆ์ของจังหวัดสงขลา ประสบชะตากรรมอยู่ทั้งทางฝ่ายคณะสงฆ์ทางฝ่ายพุทธบริษัทต่างก็มีผลกระทบโดยทั้งสิ้น แต่ว่าในการที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวิชโยท่านได้จัดโครงการเพื่อช่วยเหลือคณะสงฆ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้4อำเภอคณะสงฆ์ของจังหวัดสงขลานั้น ก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระความหนักใจของคณะสงฆ์ไปได้เป็นจำนวนมากเป็นความช่วยเหลืออย่างเต็มอกเต็มใจของพระเดชพระคุณท่านและเป็นการช่วยเหลือ ที่ว่าไม่ขาดสายเรียกว่าเป็นสายทานที่ไม่ขาดสายอาตมาภาพจึงถือว่าเป็นการดีอย่างยิ่งที่พระเดชพระคุณได้มีจิตศรัทธาในการช่วยเหลือกิจการของคณะสงฆ์ของพระพุทธศาสนาซึ่งหาบุคคลกระทำอย่างนี้ได้ยากก็ถือว่า เป็น รัฐบุรุษหรือมหาบุรุษทางการคณะสงฆ์ทางพระพุทธศาสนา ซึ่งหาพระภิกษุผู้ที่มีใจจิตใจกว้างขวางและมี การคิดเห็นการไกลในการที่จะช่วยเหลือกิจการของพระพุทธศาสนาอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้กระทำนี้ก็คิดว่าคงจะไม่มีใครทำได้ในประเทศนี้หรือในโลกนี้ก็ว่าได้ในสังคมปัจจุบันจึงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายกย่อง
นอกจากนี้ในวันสมาธิโลกที่ผ่านมายังจัดให้มีพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ปีที่ 15 ครั้งที่ 124 เพื่อให้กำลังใจและชื่นชมในความเสียสละอันยิ่งใหญ่ที่คุณครูทั้งหลายได้ทำหน้าที่ยืนหยัดในดินแดนที่ยังมีการก่อให้เกิดความไม่สงบ เสี่ยงต่อการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน โดยทางวัดพระธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์ทั้งภายในและต่างประเทศได้จัดต่อเนื่องกันมากว่า 15 ปีแล้ว โดยวันนี้คุณครูทุกท่านต่างรู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณในความห่วงใยที่หลวงพ่อและทุกคนได้มอบให้คุณครูชายแดนใต้ เราไปติดตามรับชมบทสัมภาษณ์โดยพร้อมเพรียงกันครับ
ใจเป็นอย่างมาก ที่ทางวัดได้ให้กำลังใจกับคุณครูในภาคใต้ ในครูภาคใต้ทั้ง3จังหวัดและก็4อำเภอ มาโดยตลอดนะครับ ก็ทำให้คุณครูในพื้นที่มีกำลังใจที่จะ สอนเด็กนะครับพัฒนาชุมชนอยู่กับชุมชน ช่วยเหลือวัดต่างๆในพื้นที่ทำให้คุณครูเราเห็นความสำคัญของพุทธศาสนานำในสิ่งที่ได้รับจากวัดได้นำไปพัฒนา เด็กพัฒนาโรงเรียนพัฒนาชุมชนและก็พัฒนาวัด และก็สังคมหลายๆเรื่องครับในนามของคุณครูภาคใต้ทั้งหมดต้องกราบขอบพระคุณ พระท่านพระอาจารย์ ที่ได้ ช่วยเหลือ ดูแลคุณครูภาคใต้เราตลอดมาเป็นระยะที่ยาวนานแล้วและอยากจะให้ทำต่อไป
พ่อมีความรู้สึก เปี่ยม ปลื้มปิติมากที่หลวงพ่อยัง นึกถึงแล้วก็ยังไม่ลืมพวกเราตรงนี้นะคะ ที่คอยให้กำลังใจให้มีความเมตตากับลูกๆใน3จังหวัดภาคใต้อยู่ตลอดเวลานะคะ หลายสิบปีมาแล้ว ท่านก็ยังให้ความเป็นห่วงเป็นใยกับพวกเราตลอดเวลา แต่พวกเราก็ไม่รู้จะทดแทนท่านอย่างไร โดยที่ว่าพวกเราก็ลงมือปฏิบัติตามหน้าที่ที่เราพอจะทำได้ค่ะ ขอภาวนาตัวเองว่าลูกจะทำหน้าที่อันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็กราบขออนุโมทนาบุญค่ะ ขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ค่ะ
เนื่องในวันสมาธิโลกนะครับวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญในพิธีมุทิตาสการะปริญญาธรรม 9 ประโยคด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับพุทธบุตรมหาปริญญาธรรมทุกรูปนั้นเป็นบุคคลสำคัญที่จะนำความรู้ทางด้านภาษาบาลีออกไปเทศนาสั่งสอนพุทธศาสนิกชนยิ่งมีผู้ที่ศึกษามากเท่าไหร่ย่อมช่วยขยายพระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กว้างไกลไปสู่ดวงใจของมวลมนุษยชาติมากยิ่งขึ้น ซึ่งบนเส้นทางของการศึกษาภาษาบาลีนะครับต้องมีทั้งความเพียรพยายามทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและมั่นคงในเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ครับจึงจะทำสิ่งที่ทำได้ยากในวันนี้ให้สำเร็จได้ วันนี้ครับ BoonNews มีบทสัมภาษณ์นะครับของพระภิกษุผู้สอบไล่ได้ปริญญาธรรม 9 ประโยคจะได้เล่าถึงนะครับว่าความสำเร็จในวันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและก็ต้องใช้ความเพียรพยายามมุ่งมั่นอย่างไรกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ไปติดตามรับชมรับฟังและร่วมอนุโมทนาบุญกันได้ครับ
ตราบใดที่พุทธบริษัททั้งสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา มีการศึกษาเล่าเรียน หลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตราบนั้นพระศาสนา
ค
ศาสนธรรมคำสอนพระสัทธรรม
ื อยอดนักศึกษาภาษาบาลี
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นี
ก็จะดำรงอยู่สถาพร
่คื อวีรบุรุษ
ยั่งยืน คู่กับโลกนี้
กองทัพธรรม ช่างสง่างามองอาจฉลาดล้ำสมเป็น
เรารู้สึกปลาบปลื้มยินดีเพราะเป็นครั้งแรก ที่ได้เข้ามาในวัดธรรมกาย
ปริญญาธรรม
เห็นภาพบรรยากาศ
ประโย คเก้า
แสนที่จะอบอุ่น พระเณรให้การต้อนรับอย่าง ดีเยี่ยมญาติโยมก็มีอัธยาศัยดี ซึ่งในการนี้ก็ ขออนุโมทนา ในการที่ ชาววัดธรรมกายได้ ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้
นี่คือ ยอดนักศึกษาภาษาบาลี นี่คือวีรบุรุษกองทัพธรรม ช่างสง่างามองอาจฉลาดล้ำสมเป็นปริญญาธรรมประโยคเก้า
ก็รู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงานฉลองปริญญาธรรม9ประโยค ที่ทางวัดพระธรรมกายจัดขึ้นซึ่งเป็นงานที่ ส่งเสริมให้กำลังใจแก่พระภิกษุสามเณร ผู้ศึกษาเล่าเรียนพระบาลี พระบาลีนั้น เป็นหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นได้ จดจารึกไว้ด้วยภาษาบาลี เป็นตันติภาษาเป็นภาษาที่มีแบบแผน การศึกษาภาษาบาลีนั้นต้องใช้วิริยะอุตสาหะอย่างมาก อาตมาภาพนั้น ก็ศึกษาปริญญาธรรม9ประโยค โดยใช้ระยะเวลาถึง15ปี ซึ่งตามปกติ ตามหลักสูตรนั้นเขาก็ใช้8ปีใช้ระยะเวลา8ปี8ปีนี่คือสอบผ่านได้ทุกปีคือไม่ตก ส่วนก็กับผมอาตมาภาพนั้นก็มีได้บ้างตกบ้างได้บ้างตกบ้าง แต่ถามว่ามีความท้อหรือเปล่าก็มี แต่ไม่ถอย โดยอาศัยพระบาลีที่ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลย่อมล่วงพ้นอุปสรรคความทุกข์ทั้งหลายได้ด้วยความเพียร ฉะนั้นความเพียรนี้จะเป็นอุปกรณ์สำคัญ เมื่อเราตั้งธงชัย เพื่อจะประสบความสำเร็จสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เหมือนเราจะ ตั้งธงชัยในการที่จะเป็นปริญญาธรรม9ประโยค เราก็ต้องใช้ความเพียรใช้ความเพียรพยายาม ใช้วิริยะอุตสาหะ เมื่อเราตั้งความเพียรเมื่อเราตั้งความปรารถนาแล้ว ก็มีการล้มลุกคลุกคลานกันบ้าง แต่เมื่อล้มไปแล้วเราก็ ลุกขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่ล้มแล้วล้มเลย ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ ลุกแล้วก็เดินต่อไป เดินต่อไปข้างหน้า ความ ภาคเพียรพยายามมีที่ไหนความสำเร็จก็มีที่นั่น ฉะนั้นความภาคเพียรพยายาม ที่อาตมาภาพกว่าจะสำเร็จเรียนธรรมก็ประโยค แต่ด้วยอาศัยกำลังใจ ของพระเถรานุเถระ ของญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย จึงเป็นแรงผลักดัน ไม่ให้เกิดความท้อแท้ท้อถอย ไม่เลิกกลางคัน บุคคลที่มีความพยายามมีความวิริยะอุตสาหะนั้น ย่อมจะได้สิ่งที่ปรารถนา ฉะนั้นอาตมาภาพนั้น ก็อาศัยความเพียร มาตลอดในการศึกษาเราเรียนพระบาลี เพราะว่าเป็นภาษา ท่านเรียกว่าเป็นภาษาของพระพุทธเจ้า ก็เปรียบเหมือนดวงประทีปที่จะส่องแสงสว่าง ที่จะกำจัดความมืดคืออวิชชา ก็โดยอาศัยสติปัญญาอาศัยพระสัทธรรม ที่จะส่องแสงสว่าง เพื่อให้โลกนี้เจริญรุ่งเรืองไปด้วยพระสัทธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาจจะเป็นหลักที่จะแก้ปัญหาสังคม ที่จะแก้ปัญหาประเทศชาติที่เกิดปัญหาอยู่ในขณะนี้ต่อไป
ขอต้อนรับมหาปริญญาผู้ยิ่งใหญ่นำความสว่างไสวัย ให้แก่โลกลา
เริ่มศึกษาภาษาบาลีมาตั้งแต่ อายุ 23 ตั้งแต่บทใหม่ๆแล้วก็สอบ เรียนธรรม9ประโยคได้ ตอนอายุ 47 ปี ซึ่ง การศึกษาภาษาบาลีนั้น ก็ในสมัยก่อน หาสำนักที่ศึกษาแล้วก็มีความเข้าใจยาก นะ ฉะนั้นเมื่อสอบได้เรียนธรรม8ประโยคแล้ว ที่วัดจักแดงจึงได้ไปศึกษาต่อ ภาษาบาลีที่วัดโมลีโลกยาราม ซึ่ง ใช้ระยะเวลาในการศึกษาประโยค9นั้น2ปีตกไปปีหนึ่ง การศึกษา ประโยค9นั้น ต้องใช้เรี่ยวแรง ใช้กำลังค่อนข้างมากเพราะตัวเองมีอายุมากแล้ว แล้วก็การศึกษาของพระเณรในวัดโมลีนั้นก็ ศึกษากันแบบเอาจริงเอาจังมาก นั้นครูบาอาจารย์ก็จะใส่ใจมาก แล้วก็ผลของการได้ศึกษาด้วยความวิริยะอุตสาหะด้วยความเพียร เหนื่อยแสนเหนื่อย เหนื่อยมากในการใช้สมองในการดูตำรับตำรา จึงสอบเปรียญธรรม9ประโยคได้ปี 2564 แล้วก็ มาใน วัดธรรมกายวันนี้ก็มาเห็นภาพบรรยากาศ ของ พระภิกษุสงฆ์ซึ่งมาจากหลายสำนักเรียน แล้วก็มีพระสังฆาธิการจากหลายจังหวัด มาร่วมประชุมพร้อมกันในนี้ ทั้งที่มีการมุทิตาสักการะประโยค9ด้วย แล้วการที่ พุทธบริษัทมาประชุมพร้อมกันทำกิจกรรม แบบนี้มันเป็นพลังที่ทำให้เกิดศรัทธา อยากจะเห็นบรรยากาศแบบนี้อีก และก็อยากจะได้ร่วมกิจกรรมแบบนี้อีก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ ดีมาก
นี่
เป็นการรวมกันของพุทธบริษัท ท
ยอัดนักศึกษาภาษาบาลี
้งฆราวาสทั้งญาติโยม ก็ขออนุโมทนา
นี่คือ วีรบุรุษกองทัพธรรม นี่คือ มหาปริญญาผู้ยิ่งใหญ่
กราบอนุโมทนานะครับกับพระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรม9ประโยคทุกรูปนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับคุณผู้ชมที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีก็มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสมาธิโลกนะครับเพื่อเป็นการสร้างสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในดวงใจ โดยสื่อมวลชนต่างประเทศนะครับได้มีโอกาสเข้าร่วมทำข่าวพิธีจุดประทีปแปรอักษรเนื่องในวันสมาธิโลกณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีด้วยครับ เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นะครับตรงกับวันสมาธิโลก ทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดกิจกรรมงานบุญโดยมีการจุดประทีปแปรอักษรนะครับเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ณ ลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ โดยได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนต่างประเทศได้เข้าร่วมทำข่าวนะครับอาทิ Suma Press Sopa Image และ Getty Image ครับ โดยทางสื่อมวลชนได้ลงพื้นที่เพื่อเก็บภาพบรรยากาศงานบุญ นอกจากนี้วัดพระธรรมกายนะครับยังได้จัดกิจกรรมเพื่อเชิญชวนทุกท่านได้สร้างสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในดวงใจด้วยการนั่งสมาธิ โดยมีการบันทึกสถิติภาพคนนั่งสมาธิมากที่สุดในโลก1 ล้านภาพ ซึ่งก็มีการลงข่าวนะครับประชาสัมพันธ์ตามเว็บไซต์ต่างๆได้แก่เว็บไซต์ภาพ Getty Image ครับ Twitter Matt Hunt เว็บไซต์ภาพ Imago Image แล้วก็ยังมีเว็บไซต์ภาพของ Suma Press ลิงก์ภาพสำนักข่าว Kyodo News Image ของประเทศญี่ปุ่นด้วย ซึ่งบรรยากาศนะครับก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ได้ทำข่าวเป็นอย่างมากทีเดียว ภาพบรรยากาศนี้นะครับก็เกิดขึ้นโดยคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมแล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ตามโซเชียลมีเดียนะครับทุกช่องทางของทุกสำนักข่าวเลยครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศกันบ้างนะครับในช่วง World News ครับ World News ในวันนี้ครับจะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่วัดแรกในแดนอาทิตย์อุทัยนั่นคือวัดพระธรรมกายไอจิประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดครับ โดยที่วัดพระธรรมกายไอจิประเทศญี่ปุ่นนะครับได้เริ่มกิจกรรมงานบุญตั้งแต่ช่วงภาคเช้าโดยพระอาจารย์พระชานรงค์อุตตโมรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายไอจิท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำทุกท่านนะครับในการเข้าสู่พิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะครับโดยมีกัลยาณมิตรศิวพรและกัลยาณมิตรเมมิยาอุจิเป็นประธานนำกล่าวครับ จากนั้นเป็นการกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนำโดยกัลยาณมิตรสุวรรณีเครือสวัสดิ์และกัลยาณมิตรดวงพรชิมิสึเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านนะครับจะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจ เมื่อถึงเวลาสว่างครับท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ภาคบ่ายนะครับท่านประธานภาคป่าและคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านได้น้อมถวายกองบุญภัตตาหารปานะและปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นนะครับได้ร่วมกันตัดปล่อยผม น้องวีระและน้องอนุชาครับซึ่งก็จะเป็นนาคธรรมทายาทเข้าโครงการบรรพชาอุปสมบทรุ่นที่3และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาให้โอวาทอันทรงคุณค่าในการสร้างบารมี หลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมแล้วนะครับทุกท่านก็ได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันเพื่อตามระลึกนึกถึงบุญกุศลด้วยนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญที่วัดพระธรรมกายไอจิประเทศญี่ปุ่นครับ ไปต่อกันที่สหรัฐอเมริกาบ้างนะครับเป็นกิจกรรมที่ วัดพระธรรมกายฟลอริดาครับได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายทิพยบุปผามาลาพิธีจุดชวานบุญบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ครับ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านนะครับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยในบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับ จากนั้นก็เป็นการประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลาบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์กัลยาณมิตรดาวันกัลยาณมิตรทวีศักดิ์กัลยาณมิตรอเล็กซ์ วงแหวนแก้ว จากนั้นเป็นพิธีจุดชวานบุญบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ครับ ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัว กัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ กัลยาณมิตรอุ่นจิตกัลยาณมิตรนรินทร์รุธีรสิริและครอบครัวครับ นอกจากนี้ยังมีกัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัวพร้อมด้วยร้านยัมมี่ไทย กัลยาณมิตรธิดาหม่อมไมตรีกัลยาณมิตรธัญลักษณ์โชติชิรพันธ์นะครับ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดครับโดยประธานกองบุญอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรปิยวันกัลยาณมิตรเคนเนสมาลินกัลยาณมิตรมานีกัลยาณมิตรสกอตลอเรนเซน จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวสรรเสริญคุณของพระธรรมกายและพิธีวางดอกไม้เพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ครับ และในเวลา 22:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นคณะสงฆ์และสาธุชนได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยคณะกัลยาณมิตรจากวัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่านนะครับจำนวนกว่า 25 ครอบครัวได้เข้าร่วมเป็นคณะเจ้าภาพกองบุญบูชาข้าวพระประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับ ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับที่จะเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมกันประกอบบุญญกริยาตั้งแต่การทำทานรักษาศีลแล้วก็เจริญสมาธิภาวนามีหลากหลายรายการทีเดียวครับเริ่มต้นที่รายการแรกนะครับคุณผู้ชมก็คือการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเนื่องในวันธรรมชัยครับไปสู่เป้าหมายนะครับก็คือ 4,654,545,454 จบครับวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคมนี้สวดแล้วส่งยอดได้ที่เว็บไซต์ forbrighterworld.com ครับ ข่าวต่อไปครับเชิญชวนสาธุชนมารับบุญปักชำต้นกล้าเบญจทรัพย์นะครับ ซึ่งก็เป็นสัญญาณว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เราจะได้เชื่อมสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารแล้วนะครับประกอบบุญญกริยาก็อย่าลืมนึกถึงท่านนะครับที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ด้วย ในวันที่ 11 แล้วก็ 12 สิงหาคมนะครับมี 2 วันเท่านั้นนั่นก็คือเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีณโรงเพาะชำบริเวณประตู 8 นั่นเองนะครับด้านหลังของวัดพระธรรมกายซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะนำไปเพื่อเป็นรับบุญดอกไม้ธรรมยาตราสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087 462 3555 ครับ และในวันนี้ครับ BoonNews ก็หมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชม BoonNews ได้หลากหลายช่องทางทีเดียวนะครับเริ่มต้นผ่านทางโซเชียลมีเดียสามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage ที่ BoonNews ครับ YouTube Channel ก็คือข่าว BoonNews ออกอากาศในเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับตามเวลาประเทศไทยผ่านทางสถานี GBN ครับเวลา 17 นาฬิกาทบทวนย้อนหลังได้ผ่านทาง zoom072.com นะครับตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีตามเวลาประเทศไทยครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่าปัญญายะติฏฐีนังเศรษฐังอิ่มด้วยปัญญาประเสริฐกว่าความอิ่มทั้งหลาย รณกร อิ่มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนครับขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ